แผลเรื้อรัง แผลหายยาก รักษาได้ด้วยสมุนไพรข้างทาง สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม ปากับพัดแหมแล้ว phatta supasit เจ้า วันนี้มีสมุนไพรไทยๆมาบอกเจ้า นั่นก็คือต้นต้อยติงหรือว่าต้นเปาะแปะ ต้อยติงหน้านี้นั้นจะบ่มีดอกแล้วเจ้า ดอกเปิ้นจะร่วงละ เพราะว่าเม็ดเปิ้นแก่ๆแบบนี้เจ้า เปิ้นจะแตกแล้ว แตกแล้วทีนี้ก็เปิ้นก็จะเป็นเชื้อพันธุ์อย่างดีเลยเจ้า ที่จะงอกเงยต่อไปเนาะ วันนี้นั้นสรรพคุณต้อยติ่งดีเหลือหลายมากๆเลยเจ้า อย่างเช่นว่ารักษาแผลติดเชื้อ แผลเรื้อรัง แก้ปวดเข่า ขาชา แขนชา ขับปัสสาวะ ปวดตามเนื้อตามตัว สรรพคุณยังมีอีกมากมายเลยเจ้า โดยเฉพาะบำรุงสายตาสุดยอดเลยเจ้าคุณผู้ชม วันนี้ท่านใดที่เป็นแผล บอกว่าจะเป็นแผลติดเชื้อ หรือว่าแผลเรื้อรังเจ้า แผลที่หายยากเนาะ ต้อยติ่งช่วยได้เจ้า เราจะใช้ฝักของเปิ้นแบบนี้เนี่ยเจ้า เก็บฝักแบบนี้เลย เอาเก็บเพื่อได้พอประมาณเจ้า จากนั้นก็ล้างให้สะอาดเน้อ ล้างแหก่อนเจ้า แล้วก็เอาไปตำตำตำให้ละเอียดเลย จะเอามาทาหรือว่าเอามาโปะบริเวณที่เป็นแผลเจ้า ทำเช้าเย็นนะเจ้าเน้อ บ่เกินสามวัน แผลจะแห้งสนิทเลยเจ้า จะหายโวยตัว นี่คือสรรพคุณของต้อยติงเจ้า ทางด้านรักษาแผลทุกชนิดเนาะ รักษาแผลได้ดีแล้วก็หายโวยมากๆเลยเจ้า สูตรสมุนไพรพื้นบ้านต้นต้อยติงนั้น เป็นสมุนไพรชั้นเยี่ยมในการรักษาแผลเลยเจ้าคุณผู้ชม ฝากบอกต่อกันไปด้วยเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจ้า วันนี้พัดลาไปก่อนกับสมุนไพรต้อยติ่ง ปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า ขอบคุณ